เบส รักวนี ประกาศข่าวดีวันนี้มาถึงแล้ว คนดังแฟนๆแห่ยินดี เป็นอีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังที่อายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี แต่สวยและเก่งมากฝีมือ อย่างเบส รักวนี คำสิงห์ โดยเราจะเห็นผลงานของเธออยู่บ่อยครั้งผ่านจอแก้ว และตามงานอีเวนต์ต่างๆมากมาย แม้ว่าเธอจะมากความสามารถทางด้านการแสดง และงานในวงการบันเทิงก็แน่นเอียด แต่เรื่องการเรียนเธอก็ไม่ทิ้ง จนกระทั่งล่าสุดเรียนจบป.ตรี แถมคว้าเกียรตินิยมมาอีกด้วย โดยเธอประกาศข่าวดีถึงเรื่องเรียนจบผ่าน ไอ จี โดยระบุว่าเรียนจบแล้ว อีกความสำเร็จที่ขอเก็บเอาไว้ ผลการเรียนที่กว่าจะได้มา ขอบคุณตัวเองนะ เบส คำสิงห์ สามปีครึ่ง เกียรตินิยมจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่สู้กับความตั้งใจของตัวเอง ขอบคุณที่เหนื่อยมาด้วยกัน ตั้งใจมาด้วยกันนะ บอกตัวเองแล้วล่าสุด การคุยกับตัวเองทำให้เรามีความสุขนะคะ วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ เชิญทุกคนมาร่วมถ่ายรูปกันด้วยนะคะ ที่ม.กรุงเทพรังสิต จุดนัดพบ หอสมุดสุรัตน์ โอสถานุเคราะห์ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป มาเจอกันเยอะๆนะคะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ แห่แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก